มาชมสวนยามเช้ากันค่ะ เริ่มจากซูเปอร์สตาร์ไวท์ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มลูกไม้ด่างค่ะ ไม้ด่างหายากกลุ่มอโกนิมาที่เป็นไม้ด่างค่ะ ไม่ใช่ไม้กลายอะค่ะ ทางสวนก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ นี่อย่างมรดกไทยก็มี เทาเงินด่างก็มี ลิ้นกระทิงด่างก็มีค่ะ ทางสวนมีค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็น มรดกไทยค่ะ ทางสวนก็จะมีไว้ไม่ขาดค่ะ ทางสวนมอหมดชุดก็จะไปเอามาใหม่ ก็โดยเอามาจากนั่นแหละค่ะ สวนป้าอุบล โดยคุณชมพู่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์สำริดที่ว่ากำลังฟื้นกำลัง เอ่อ เพราะว่าเขายุบอะค่ะ กำลังจะกู้ชีวิตเขาค่ะนี่ ก็จะมีพวก สยามรูบี้ก็มีค่ะค่ะ ทางสวนมีหยกบุรพา แล้วก็กลุ่มพวกหยาดเพชรกำเนิดเพชรทางสวนก็เก็บค่ะ เป็นไม้หายากเป็นอโกนิมาที่หายาก ไม่ได้มีวางขายตามตลาดทั่วไปอะค่ะ ทางสวนจะเก็บค่ะ ไม้ด่างค่ะ กลุ่มขันหมากด่างค่ะ อเมซอน ลูกไม้ใบกลมพวกนี้ค่ะ ทางสวนก็จะเก็บกลุ่มที่หายากๆจริงๆอะค่ะนี่คือนีออนกับสตาร์บัคนี่ทางสวนก็จะเก็บไว้ทางนี้ ทางนี้จะเป็นหลังคาใสค่ะ ที่ป้องกันฝน ฝนกระแทกจะได้ไม่เน่าไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่หยาดเพชรค่ะ ทางสวนก็มีค่ะ กลุ่มไม้ด่างคันซ่าค่ะ คันซ่าทางสวนก็มีค่ะ ก็เก็บตั้งใจจะตัดยกยอดละค่ะ นี่โกลเด้นเบย์ค่ะ มะนิลาด่างค่ะ ทางสวนก็มีค่ะนี่ก็จะเก็บอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เป็นเป็นไม้ที่หายากไม้สะสมอีกกลุ่มนึงค่ะนี่ นี่แหละค่ะ อุไรสวนไม้มงคลค่ะ